ปอเล่นเกมแมนเชสเตอร์โดนแล้วนะ <laughs> อยู่ในห้องเพื่อนอย่างนี้ เราจะรอดไหมเนี่ยปังปอนเดี๋ยวเราจะตายคนสุดท้ายไปเลย หรือว่าไม่รู้นะปังปอนดูเพลงแต่ว่า เฮ้ยปังปอนมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนอัปเกรดเร็วสองร้อยห้าสิบหกก็อันเนี้ย เร็วนั่นนั่นแหละ อืม จะตีอย่างนี้นะ ถ้าฉันจะไปตรงนั้นหน่อย ไม่เปิดประตู อย่างนี้ อย่างนี้เฮ้ยเพื่อนระวังจะตายแล้ว เพื่อน ถ้าตายก็ดีนะสิ อืมอัปเกรดเร็วว่ะ อ่า อยากตั้งไปทำเหมือนเพื่อนบ้างและ อัปเกรดเร็วอ่ะ เพื่อนประตูเรามันจะทนไม่ไหวแล้ว แล้วเสียนี้แค่ สีเองมันเท่ากับแก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าฉันอียะ แต่ก็ดีนะ ยี่สิบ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  เอามาเยอะเลย เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยว่าต้องมันนั้น หก เก้า สิบเอ็ดสิบสอง สิบสี่ เฮ้ย นี่แน่โดนกินไปซะ เพื่อนโดนกิน ก็แบบที่มันรู้สึกตักตักตึกตัก เราต้อง ประตูสิบหกใช่ไหมเราจะอัพไปถึงร้อย สามสามพันสิบหก นี่อ่ะเพื่อนคนนี้ เขาไม่ช่วยเราเลย เฮ้ยเพื่อนคนนี้สี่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 แล้วฉันยังไม่สี่สี่สี่เหมือนเขาเลย ทำไงดี หรือว่า แต่ แต่ เอาไปยังเอาไปยังเฮ้ยเอาไปยัง สามสิบสองเหรอ ได้สี่ เอาไว้มาดูว่า อันนี้ กัน เจอเอาไว้มาดูว่า ไม่ใช่ เพื่อนของเราแปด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  ฉันยังไม่แปดแปดมันเข้าเลย สิบหกสิบหกไปแล้วมั้งเนี่ย หกสิบสี่ได้สี่ หกสิบสี่ก็หกสิบสี่วะ เฮ้ย ทุกคน ต้องตายแน่ ต้องตาย แน่แน่ อือตาย เอ้ยอะไร มาทำไม ให้มันไปตีห้องนี้ว่ะ มันเหลือแค่สี่คนแล้ว มันไปตีมันไปตี เดี๋ยวเราต้องรอก่อนเนาะ สองร้อยเหรอได้ดี สองร้อยกับสองร้อย แล้วคนนี้เท่าไหร่ สิบหกสิบหกเหมือนเราเลย เฮ้ย มาทำไม สองร้อยห้าสิบหกได้สิสองร้อยห้าสิบหก อัพให้เต็มห้อง ต้องอัพอย่างนี้แหละถึงจะรอด เต็มห้อง อันนี้โอ้โหสี่ร้อยได้ดิ สี่ร้อยก็สี่ร้อย ตอนนั้นอีกต้องแปดร้อย ฉันจะไป เลย เราต้อง จะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีห้องหนึ่งห้องหนึ่ง มันมีห้องหนึ่งมันมีห้องหนึ่ง เดี๋ยวจบตอนนี้ เออ ฮะ นั่นไง นี่ อืมไม่น่าจะแปดแปดหรอก โอ้เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบหกแปดสิบแปดสิบสี่แปดสิบแปด เก้าสิบสอง มัน เลิกละ